สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความรักความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมช่วงรายการ ครบเครื่องเรื่องอัลกุรอานนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับผมได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับตลอดระยะเวลาที่ได้พูดคุยกับพี่น้องมาว่าเรากำลังพูดคุยอยู่นะครับในเรื่องของรุกลหนึ่งอัลรุกนะครับอัลรุกนะครับรุกลหนึ่งหรือว่าโครงสร้างหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับกับ บรรดาผู้ศรัทธาทุกคนที่จะต้องอีหม่านนะครับกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นข้อหนึ่งเลยที่มีความสำคัญและก็การอีหม่านการศรัทธาการเชื่อในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเลยเพราะว่าในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นนะครับมี เรื่องราวต่างๆมากมายเลยที่ได้บรรจุเอาไว้นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บรรจุเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เอาไว้นะครับเรื่องของอะกีดะห์เรื่องของอิบาดะห์นะครับเรื่องของมุอามาละห์เรื่องของส่วนที่เป็น เรื่องราวนะครับที่เป็นสิ่งสำคัญกับการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับสามหมวดเนี่ยนะครับอะกีดะห์เรื่องของหลักความเชื่อนะครับการอีหม่านการศรัทธาเรื่องที่สองเรื่องของอิบาดะห์นะครับหรืออัลอิบาดะห์ก็คือเรื่องของการหลักการปฏิบัติแล้วก็เรื่องที่สามเรื่องของอัลมุอามาลาตนะครับเรื่องของการปฏิบัติ การปฏินะครับกับการปฏิในการใช้ชีวิตเรื่องของสังคมการเป็นอยู่นะครับจะเป็นสังคมนะครับ ครอบครัวสังคม ชุมชนกลุ่มชนนะครับตำบลหมู่บ้าน นะครับสังคมในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์เรื่องของการซื้อการขายนะครับการค้าขายนะครับการ ทำสนธิสัญญาเรื่องการบันทึกเรื่องหนี้เรื่องสินนะครับเรื่องกฎหมายต่างๆมีครบถ้วนกระบวนความทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นเรื่องราวนะครับที่เป็นเรื่องเล่า ถ้าหากว่าเราไม่อีหม่านเราไม่ศรัทธาพี่น้องครับกับเรื่องราวนี้เนี่ยนะครับกับรุกลนี้กับอัลกุรอานเนี่ยนะครับ เราก็จะมองว่าอัลกุรอานเนี่ยเป็นเหมือนกับบันทึกเล่มหนึ่งที่เล่าเรื่องราวต่างๆเอาไว้นะครับที่เป็น เล่าเรื่องราวต่างๆเอาไว้ที่เป็นเหมือนกับเป็นวรรณคดีนะครับ เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องราวนะครับที่เก็บแล้วก็บันทึกเอามา แต่ด้วยกับความสำคัญเนี่ยนะครับผมจึงได้นำเรียนกับพี่น้องแล้วก็พยายามที่จะพาพี่น้องเนี่ยนะครับให้เข้าไป สู่ ความรู้ความเข้าใจนะแล้วก็เข้าถึงอัลกุรอานให้ได้เพราะว่าถ้าเราอีหม่านเราศรัทธากับอัลกุรอานเนี่ยนะครับเอาอัลกุรอานมาใช้ในการดำเนินชีวิตเอาอัลกุรอานมาใช้ในการที่จะปรับนะครับจรรยามารยาทของเรานะครับที่เล่าเอาไว้ถึงกลุ่มชนต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เชิดชูได้ชื่นชมเล่าเอาไว้ถึงกลุ่มชนต่างๆที่อัลลอฮฺทรงโกรธกริ้วอัลลอฮฺได้ลงโทษมากมายเลยถ้าเราไม่เชื่อนะครับหรือเราเล่าว่ามันเป็นแค่เพียง เรื่องราวนะครับเป็นวรรณคดีหรือเป็นพงศาวดารอย่างนี้เนี่ยนะครับ จบเลยนะครับจบเลยกับเรื่องราวต่างๆที่เป็นรุกลอีหม่านและรุกลอีหม่านของเราทั้ง6ประการเนี่ยพี่น้องครับเราตัดข้อหนึ่งข้อใดออกไม่ได้เลยนะครับเพราะเป็นเรื่องความเชื่อที่หัวใจของเราจะต้องอีหม่านอย่างแน่นแฟ้นด้วยเหตุนี้นะครับเรื่องที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่นะครับเพราะเป็นเรื่องของมุอญิซะห์เป็นเรื่องของ คำพูดที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้ นำเอามาเผยแผ่นะครับได้นำเอามาเล่า แล้วก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่มาจากฟากฟ้าพี่น้องครับ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานมาครั้งแรกเลยนะจากลาวฮิลมะฟูซนะครับจากลาวฮิลมะฟูซนะครับมาที่ไบตินอิซซะห์และอยู่ในโลกดุนยาแล้วก็จะถูกทยอยนะครับ เอามาให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นตามวาระแล้วก็ตามเหตุการณ์ต่างๆนะครับเมื่อมีเรื่องราวมีเหตุการณ์ต่างๆเรื่องของทรัพย์เฉลยรอซูลยังไม่รู้เลยเนี่ยครั้งแรกจะแบ่งยังไงอัลลอฮ์ก็ ให้ยิบรีลเนี่ยเอาวะฮีมาแต่ว่าครั้งแรกเลยที่ถูกประทานลงมาเนี่ยนะครับถูกประทานมาแบบเล่มเดียวจบถ้าภาษาบ้านเราคุยง่ายๆนะครับก็คือประทานแบบไม้เดียวเลยก็คือประทานลงมาครั้งเดียวเลยนะครับ จากลาวฮินมะฟูซมาที่ไบตินอิซซาเนี่ยนะครับในค่ำคืนไลละตุลกอด เล่มเดียวไม้เดียวจบเลยนะครับสมบูรณ์เลยหลังจากนั้นมาอยู่ที่ไบติลอิซซะห์ นะครับอยู่ในสมาอิดดุนยาอยู่ในฟากฟ้าแห่งดุนยานี้จะถูกทยอยลงมาเป็นวาระเป็นเหตุการณ์ นะครับเช่นผมได้เคยนำเรียนกับพี่น้องแล้วว่าอายะห์ที่ขึ้นต้นโดยกับยัสอาลูนะกะยัสอาลูนะกะอานินมาฮีดียัสอาลูนะกะอานิรรูฮียัสอาลูนะกะอานินยาตามายัสอาลูนะกะอานินอะฮิลละตินะครับพอมี คนกุฟาร์คนมุชริกีนเนี่ยนะครับเขา ต้องการจะรู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับพอรู้ละอัลลอฮ์รู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้จะต้องมาถามรอซูลมาหารอซูลเพราะว่าบางคำถามของคนมุชริกีนเนี่ยของคนกุฟาร์หรือคนชาวยิวยาฮูดีนัสรอนีเนี่ยนะครับถามบางคำถามนั้นไม่ได้ถามเพราะอยากรู้ นะครับ ไม่ได้ถามเพราะอยากรู้ในสิ่งที่เขาถามแต่เขาถามเพราะอยากรู้ว่ามูฮัมมัดคนนี้มันเป็นนบีหรือเปล่า นะครับถ้ามูฮัมมัดคนนี้มันเป็นนบีมันต้องตอบได้ เพราะว่าคนในอดีตการเนี่ยนะครับคนชาวยิวชาวยะฮูดีนัสรอนีเนี่ยเขา ศึกษาคัมภีร์เตารอดนะครับศึกษาคัมภีร์อินญีลคัมภีร์โตราเนี่ยนะครับเขาศึกษามาหมดแล้วว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงยังไงยังไงเพราะฉะนั้นพอเวลามาถามนบีเนี่ยจะมาถามแบบลองดูลองภูมิ ภาษาบ้านเรานะครับ ถามแบบลองภูมิว่ามันจะตอบได้ไหมถ้าตอบได้มันเป็นนบีถ้าเรื่องนี้มุฮัมมัดไม่รู้ไม่ใช่นบี ถามเพราะอยากจะถามหรือถามเพราะอยากจะรู้ว่ามันเป็นนบีหรือเปล่าเพราะเรื่องนี้ถ้าเป็นนบีเนี่ยตอบได้หมดนะครับพวกชาวยิวเขารู้อยู่นะครับชาวยะฮูดีนัสรอนีเนี่ยรู้เพราะฉะนั้นพอมีคนมาถามนบีเรื่องนี้อัลลอฮ์ก็ให้ยิบรีลเอาเรื่องนี้ลงมาให้นบีนะครับ ถามนบีถึงเรื่องจันทร์เสี้ยวนะครับอัลลอฮ์ก็เอาอายะห์ที่พูดถึงเรื่องจันทร์เสี้ยวความสำคัญของจันทร์เสี้ยวฮิกมะห์ที่อัลลอฮ์ทรงสร้างจันทร์เสี้ยวเนี่ยเอามาให้นบียิบรีลก็เอามาบอกนบีนบีก็ตอบ นะครับนั้นอัลลอฮ์เล่าเอาไว้หมดเลย โดยเหตุนี้นะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยนะอีมานไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ตามจุดประสงค์ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานลงมาเนี่ยนะครับ เราอะกีดะห์ของเราเนี่ยจะไม่ได้เลยนะครับจะไม่ถูกต้องเลยพี่น้องนึกนะว่ามีคนบางคนนะครับ ยังเข้าใจ ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของอัลกุรอานโดยนะครับ โดยเข้าใจด้วยกับความคิดของตัวของเขาเองเนี่ยว่า อัลกุรอานเนี่ย ในบางเรื่องบางราวเนี่ย เล่าแล้วก็จบเลยโดยเอาสมมุติฐานต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมาคุยเองมาพูดเองมาประเมินเองนะครับ หรือสันนิษฐานเองโดยไม่ได้ดูคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ดูคำพูดนะครับหรือว่าบริบทอื่นๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องรู้ไหมว่าทำไม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถึงได้บอกว่ามันฟัสรอนกุรอานะอาลารอยิฮิฟัลยะตะบะวะมะกะอะดะฮู นะครับ อะลันนา นะครับ เขาบอกว่าใครก็ตามมันฟัสรอนกุรอานใครก็ตามที่อธิบายตัฟซีรอัลกุรอานเนี่ยนะครับ อาลาอาบิรอยิฮีด้วยกับความเห็นของตัวเองเนี่ยนะครับฟันยะตะบะวะมะกะดะฮูอานินนาร์นะครับก็ให้เตรียมตัว ที่นั่งที่สำรองนั่งจองที่สำรองนั่งเอาไว้เลยที่ไหนในนรกเห็นไหมครับเพราะเราไม่สามารถที่จะตัฟซีรอัลกุรอานเนี่ยนะครับด้วยความเปลือยเปล่าด้วยกับมันสมองของเราใช้มันสมองของเราเข้าไปวินิจฉัยไปพูดเองไปคิดเองเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เราต้องดูใครบรรดาปวงปราชญ์ชาวสลัฟนะครับชาวคนที่เป็นคนในยุคกัลยาณชนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ ชื่นชมเชิดชูพวกเขาเอาไว้เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องของการอีหม่านการศรัทธานะครับในเรื่องของ เป็นเรื่องที่เป็นอะกีดะห์ นะครับ เราจะต้อง เชื่อตามนั้นนะครับอ้าวคนใช้สมองผมกำลังจะบอกกับพี่น้องนะว่าความสำคัญเนี่ยของอัลกุรอานเนี่ยเราจึงไม่กล้านะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ของเราได้พูดคุยหรือว่าได้บอกได้ปรามเอาไว้เนี่ยพี่น้องรู้ไหมว่า รุ่นที่ผมโตมาเนี่ยนะใช้ชีวิตพอโตมาเนี่ย อัลกุรอานเนี่ยผู้ใหญ่จะปลูกฝังเลยว่าแปลไม่ได้นะมึงจะไปแปลกุรอานบาป เห็นไหมครับ เพราะแปลทำไมแปลไม่ได้ล่ะคนไม่มีความรู้จะไปแปลได้ยังไง นะครับจะไปตัฟซีรได้ยังไงเพราะว่าเกรงว่าถ้าใช้มันสมองใช้ความคิดของเราเองเนี่ยไปตัฟซีรอัลกุรอานเนี่ยนะครับมันอะไรมันจะ ไม่ถูกตามจุดประสงค์ที่อัลลอฮ์ได้ทรงโปรดประทานลงมานะครับ โดยเหตุนี้ผู้ใหญ่จึงบอกว่าไม่ได้ไม่ได้อัลกุรอานนั่นคือสิ่งหนึ่งละที่เขาไม่รู้แล้วเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่ง เอาตัวเข้าไปยุ่งนะครับด้วยกับความสำรวมตัวของเขาในช่วงยุคหนึ่งในช่วงสมัยหนึ่งในเรื่องของการเรียนรู้ที่มันยังเขาเรียกมันยัง ไม่กว้างไกลนะครับ การเรียนการอ่านนะครับ ยังเข้าไปไม่ถึงตำรับตำราที่จะค้นคว้าอุปกรณ์ในการที่จะ ค้นคว้าจากอัลกุรอานเนี่ยนะครับมันก็ยากลำบาก ด้วยเหตุนี้ผู้ใหญ่ก็จึงอะไรเหมือนกับเป็นการปิดประตูเลยว่า ถ้าเรื่องอัลกุรอานอย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยง นะครับ โดยที่ผมเข้าใจนะว่าเนี่ยกอรอซูลเองก็ได้อะไรล่ะเป็นการ ตะฮรีรนะครับเอาไว้ปรามเอาไว้นะว่าไม่ได้เลยมันฟัสรอนกุรอานะอาลารอยีฮีใครก็ตามที่ตัฟซีรอัลกุรอานโดยใช้มันสมองของตัวเองเนี่ยฟันยตบาวะมักอะดะฮูอานินนาตให้เตรียมสถานที่สำรองนั่งของเขาไว้ในนรกได้เลยนะครับหรือในบางบทเนี่ยนะครับ ที่เป็นความเห็นของนักวิชาการเนี่ยบอกถ้าถึงแม้ว่าจะถูกก็ตามต้องใช้หลักบริบทที่เป็นเรื่องของวิชาการในการที่จะไปตัฟซีรแปลอธิบายนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ไม่ได้เป็นการปิดกั้นพี่น้องนะครับว่า อัลกุรอานเราอ่านอย่างเดียว เอาผลบุญอย่างเดียวแต่ไปต่อยอดอะไรอีกไม่ได้แล้วไม่ใช่นะครับเราก็สามารถที่จะศึกษาเข้าไปหาท่านผู้รู้ครูผู้สอนเนี่ยนะครับว่าเราอยากจะรู้ว่าอัลลอฮ์เนี่ยพูดอะไรบ้าง เรารู้เพียง สรุปเองว่า กุรอานอัลลอฮ์พูดเรื่องราวต่างๆเอาไว้ตั้งแต่ยังไม่ได้สร้างโลกจนกระทั่งโลกสลาย นะครับ จนกระทั่งโลกสลายหลังจากโลกสลายแล้วอัลลอฮ์ก็ยังเล่าเอาไว้อีกให้พวกเราเนี่ยได้ฟังนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง โลกหลังจากที่ทุกชีวิตลาลับดับขันไปแล้วเนี่ยนะครับทุกคนจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรบ้างที่ไหนบ้างหรือการตัดสินเป็นอย่างไรบ้างหรือไอ้ชัยฏอนมารร้ายที่อยู่บนโลกนี้เนี่ยมันมาล่อมาลวงเนี่ยตั้งแต่วันที่อัลลอฮ์สร้างนบีอาดัมจนกระทั่งอัลลอฮ์ไล่นบีอาดัมในประเทศนบีอาดัมออกจากสวรรค์และอัลลอฮ์จะลงโทษมันมันก็บอกกับอัลลอฮ์ว่าขอเวลาหน่อยอัลลอฮ์ก็ให้กับมันจนกระทั่ง ชีวิตวงจรของมนุษย์ทั้งหมดโลกใบนี้เนี่ยจบสิ้นลงแล้วเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ตัดสินแล้วเอาชาวสวรรค์เข้าสวรรค์เอาชาวนรกลงนรกนะครับ ชัยฏอนเพิ่งจะมาอะไรอัลลอฮ์เล่าไว้ชัยฏอนเพิ่งมาคุตุบะห์บอกว่าโอ้ยมาฉันจะบอกให้นะวันต่างๆที่ฉันได้ทำงานฉันทำหน้าที่หมดแล้วเนี่ยอัลลอฮ์เล่าเอาไว้นะว่าฉันทำหน้าที่หมดแล้วเนี่ยนะฉันไม่ได้ไปบังคับบีบคอใครให้มาเชื่อตามฉันเลยนะฉันแค่เพียงทำหน้าที่ฉันพวกแกมาเชื่อฉันเองนะวันนี้อย่ามาฟาลาตะลูมูนีวาลูมูอัมฟุสกุมวันนี้อย่ามาด่าฉันนะ อย่ามาโกรธฉันไม่ได้อย่ามาตำหนิฉันนะให้ว่ายังไงชัยฏอนบอกไงให้ตำหนิตัวของพวกท่านเองพวกแกเองต่างหากที่มาเชื่อฉันฉันไม่ได้บังคับใครเลยนะบั้นปลายท้ายสุดของพวกแกแกต้องลงนรกไปพร้อมกับฉันเนี่ยเห็นไหมครับนี่อัลลอฮ์เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เล่าเอาไว้จนกระทั่งถึงวันที่เราเนี่ยนะครับเกิดมาปฏิสนธิมานะครับจนกระทั่งใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้จนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงตัดสินความจนกระทั่งชัยฏอนเนี่ยมันอะไรได้รับความสำเร็จแล้วในการทำหน้าที่ของมันอัลลอฮ์เล่าเอาไว้หมด เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพอเรารู้แบบนี้ว่าโอ้โหอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์พูดไว้อย่างนี้เนี่ย มันพอเพียงไหมที่จะให้เราเนี่ยนะครับ อ่าน แล้วก็เอาผลบุญเพียงอย่างเดียวผมเคยเรียนกับพี่น้องแล้วนะครับในตอนที่ผ่านมาว่าบรรดานักวิชาการตัฟซีรบรรดาครูบาอาจารย์บรรดาปราชญ์เนี่ยนะครับเขาเปรียบเปรยเอาไว้ว่าคนที่อ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเช่นในช่วงรอมฎอนที่ผ่านมาอย่างเนี้ยอ่านเอาไว้เยอะเลยแต่ว่าแปลเนี่ยไม่ได้นะครับแปลไม่ได้เลยอ่านเอาไว้ จบแล้วจบเล่านะครับรอมฎอนเนี่ยนะครับอ่านคนละ3จบ4จบ5จบอย่างเนี้ยคนที่มีเวลาว่างๆนะครับ บรรดานักวิชาการนักปราชญ์ได้เปรียบเทียบเอาไว้ว่าเหมือนกับคนที่อ่านอย่างเดียวไม่ได้ศึกษาหาความหมายไม่ได้ เขาเรียกไม่ได้เรียนตัฟซีรเนี่ยนะครับไม่ได้อ่านตัฟซีรไม่ได้ดูการอธิบายความหมายว่าอัลลอฮ์พูดอะไรไว้บ้างเหมือนกับคนสะสมเหรียญเงินเหรียญทองกองเอาไว้ นะครับมีคุณค่าแค่เหรียญเงินเหรียญทอง แต่พี่น้องรู้ไหมว่าถ้าหากว่าเราอ่านนอกจากการอ่านแล้วเราหาเวลาในการที่จะไปต่อยอดไปพิจารณาไปดูความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานในแต่ละเรื่องราวที่อัลลอฮ์ได้พูดอัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้นั้น บรรดานักวิชาการนะครับบรรดาปวงปราชญ์นั้นได้เปรียบเทียบเอาไว้ว่าเหมือนกับเป็นคนที่ครอบครองขุมคลังขุมทรัพย์แห่งอัญมณี มีคลังครอบครองคลังนะครับ ที่เป็นอัญมณีเนี่ยเอาไว้ที่ตัวของเขาเพราะฉะนั้นผมจึงเรียนกับพี่น้องนะว่าเราต้องให้ความสนใจให้ความใส่ใจกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับโดยเฉพาะณปัจจุบันนี้พี่น้องรู้ไหมว่ากลุ่มนะครับที่มีแนวความคิดบิดเบือนอะกีดะห์กลุ่มที่มีแนวความคิดที่จะใส่ไคล้อิสลามนั้นเขาพยายามในการที่จะดูช่องรั่วรูโหว่ว่าอัลกุรอานเนี่ยมันขาดตกบกพร่องอะไรบ้างมันเป็นคัมภีร์ที่ริดรอนอิสรภาพของมนุษยชาติแล้วเขาก็พยายามที่จะเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับใส่ไปในสื่อที่ลูกหลานของเราเนี่ยอยู่ล้างสมองลูกหลานของเราว่าดูสิเนี่ยเราเนี่ยไม่เราเกิดมาก็ชีวิตหนึ่งนะครับทำไมเราจะต้องไปดูแลเราจะต้องไปทำดีกับพ่อกับแม่ด้วยพ่อแม่เป็นคนที่ ทำสร้างขึ้นมาเองอยากจะมีกันเองอยากจะได้เองแล้วก็พอมีลูกแล้วเนี่ยเราจะต้องไปทำความดีกับพวกเขาทำไมกันนะครับ พยายามที่จะดึงเอาอิสลามเนี่ยที่อัลกุรอานได้ปลูกฝังสั่งสอนเอาไว้เนี่ยออกจากแนวความคิดออกจากอะกีดะห์ของผู้ศรัทธาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าถึงเรื่องพ่อแม่เอาไว้นะครับพ่อแม่ต้องดูแลอย่างไรพ่อแม่เราต้องพูดกับพ่อแม่อย่างไรนะครับต้องทำอย่างไรบ้างตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งท่านได้ดูแลเราจนกระทั่งล้มหายตายจากกันไปหน้าที่ของเราเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับอัลกุรอานได้ปลูกฝังสั่งสอนไว้ทั้งหมดแต่ในขณะเดียวกันกลุ่มแนวความคิดที่บิดเบือนเนี่ยก็จะลากตรงนี้ออกลากลูกหลานของเราเนี่ยนะครับออกจากแนวความคิดอย่างนี้โดยบอกว่าอัลกุรอานเนี่ยริดรอนสิทธิเป็นคัมภีร์ที่ทำให้เราเนี่ยจำกัดตัวเราให้เกรงให้แข็งเกร็งอยู่โดยที่ไม่มีอิสรภาพพี่น้องครับเราคงต้องหันมาเอาจริงเอาจังนะครับกับเรื่องของอัลกุรอานกันแล้วนะครับอย่าใช้แค่เพียงทำอิบาดะห์อย่างเดียวแต่ในนั้นมันมีสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ได้ฝากมาถึงมือของพวกเราเนี่ยอย่างมากมายนะครับที่จะให้ความจำเริญกับการดำเนินชีวิตของเราวันนี้นะครับรายการครบเครื่องเรื่องอัลกุรอานก็คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม